มา ผมเอาบรรยากาศลาย Extreme นะครับช่วงนี้เขาเรียกว่าห้วยที่หนึ่ง ห้วยที่หนึ่งมาดู ว่าเราจะขึ้นกันยังไง มาดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือลาย Extreme นะครับนะพี่น้องทุกท่าน ลองนะครับ
นี่อันก็แยกที่ไหน
นี่ครับฉะนั้น มันเขาเรียกว่าใช้ skill ไปใช้ skill มาดูหน่อย ว่าผมจะไปแบบไหน กล้องมา อันนี้คืออะไรโอ้โหเอาเรื่องเฮ้ยอ่ะลองดูนะครับว่า เราจะไปทางไหน นี่นะครับก็ ทำการถ่ายก็ดูนะครับ คือสำหรับนักแข่งที่มาขี่ skill ท่านอาจจะสูงกว่าผมนะครับท่านอาจจะไปง่ายกว่าผมแหละ แต่ว่า ด้วยที่ว่า skill ผมก็จะประมาณนี้เนาะ ลองดูนะครับ ว่าผมจะไปแบบไหน อันนี้
เนี่ยตรงอย่างเงี้ยคือมันต้องยกหน้ายกหลังเนี่ย คือทุกคนจะต้องใช้วิธีนี้แน่นอน
นี่ครับ
โอเค
ลองดู
แจ๋วแจ๋ว เฮ้เฮ้ ต้องยกหลังหน่อย มันต้องมีเทคนิคของมัน นะครับอย่างใดก็ต้องได้ยก
สำหรับที่ บุคคลที่มีรถ ราคาสูงๆที่บอกว่าโค้งเบาๆอ่ะ ทางเนี่ยของท่าน
แม่นได้เปรียบ
นะครับ
เอาอย่างไปตรงไหนครับ เนี่ยครับตัวอย่าง เอานะครับไม่ต้อง
ฝีมือผมพอใช้ได้ไหมครับ
ยอดครับ
พอได้อยู่เนาะ <laughs> เจอกัน
อันนั้นแบบใจเด้ออันนั้นแบบไปที่เขาเลี้ยวไป
ฮะ โอ้ขึ้นนี่ค่ะ <laughs>
อันนั้นขึ้นไปได้แล้ว
เขาก็ว่าบ่าไม่จะไปยังไงอันนี้ปัจจัยเนอะ อันนี้ปัจจัยเนอะ โอเคครับเจอกันครับผม ไปเอ็นดูโร V3 13 สิงหาคมไลน์ Extreme มันแน่นอน
ห้วยที่หนึ่งครับห้วยที่หนึ่ง
อยู่ ห้วยที่หนึ่งอยู่
ครับ
สุดยอดครับ อ่ะมาดูคลิปนี้นะครับเนอะคลิปนี้นะครับลงนะครับเนอะค่อนข้างที่จะลื่น นี่นะครับคือถ้าประชัวเนี่ยถ้าจะเอาไว้ว่า นี่ผมแนะนำเลยคือลงแบบนี้ครับบวย นี่ครับ ก็ พูดถึงนะครับเนอะ สะดวกใครสะดวกมานะครับ ขายที่ อุ้ยขายที่ skill สูงก็ไหลลงไปเลย นะครับขายที่ บาชัวนะครับก็ค่อยลงโอ้ยลื่นเลยเว้ย นี่ครับ วันนี้ผมมาในฝนตกเลย อุ้ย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  ดู แต่ถ้าลงแบบนี้ นะครับ อันนี้ผมฝากไปถึงสายท่องเที่ยวนะครับเนอะ สายท่องเที่ยวครับ เนี่ยค่อยๆไหลลงมาอย่างนี้ก็ได้ครับปลอดภัยดี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใคร skill เด็ดก็ จะไหลลงก็ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ไหลให้พอเนอะ มาพอไปเลยครับ จุดไหนที่คิดว่าอันตรายนะครับผมเอาชัวร์ไว้นะครับ เนี่ยครับดูปุ๊ด ดู ยืนประมาณมันน่ะ ปุ่นพอเลยได้อุดป่ะ <laughs> ผมดูครับคลิปบางส่วน กับเส้นทางที่พวกท่านจะต้องเจอนะครับ ผมต้อมกระชายดำ โอ้ย ขี่คือพี่น้องพอเลย ว่า โอ้ยว่าพวกท่านนะครับ โอ้ย พวกท่านจะต้องมาเจอเส้นทางแบบนี้นะจ๊ะ ไปเอ็นดูโรครับครั้งที่3วันอาทิตย์ที่13สิงหาคมนี้เจอกันครับพี่น้องสายรถทุกท่าน ไม่ต้องขึ้นนัก สู่แบรถมา เมื่อป้าอ้ายเนี่ยป่ะ ซีเรียสอย่างวะ ใช่ไหม เนี่ย
มันแน่นอนครับ
มันแน่นอน <laughs> โอ้โหเอาลงในบ่อขึ้นในบ่อ <laughs> สุดยอด ข้างล่างนี่อะไรครับ
อันนี้ลาย Extreme
ไอ้ยา
ห้วยที่สาม
โอ้โห
ห้วยที่สามอยู่ข้างล่างนี้
โอเคเดี๋ยว
แต่ว่าถ้ามานี่เราจะไปขี่ปุ้นก่อนห้วยหนึ่งห้วยสองแล้วมันจะวกปิกมา
เขาไปทาง Extreme ก่อน โอเค